เที่ยวชุมชนและใช้พลังไปเยอะก็ต้องมาเติมพลังกันหน่อยกับช่วงนี้สาขาพาชิมนะครับแน่นอนเราอยู่ที่แม่ฮ่องสอนพร้อมกับพี่จรัญพงศ์ผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาแม่ฮ่องสอนครับมาแม่ฮ่องสอนครั้งนี้ควรจะต้องจัดเป็นอาหารพื้นเมืองซะหน่อยใช่ไหมครับ
วันนี้ผมจะพาคุณเอิร์ธมาที่ร้านอาหารสายน้ำปายร้านนี้มีชื่อเสียงในเรื่องอาหารพื้นเมืองและก็มีปลาน้ำปายที่มีรสชาติอร่อยมากครับ
ว่าแล้วรออะไรไปจัดกันเลยครับ เข้ามาในร้านนะครับโอ้โหอย่างแรกเลยที่สัมผัสได้นี่คือกลิ่นของอาหารหอมหวนมากนะครับแล้วก็วางหลากหลายพร้อมกับเจ้าของร้านนี่คือพี่กบนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พงศ์ครับ
อาหารหลากหลายมากเลยครับพี่กบ
เราจะพิถีพิถันอาหารทุกจานนะครับ เพื่อให้ลูกค้าที่เดินทางไกลจะได้ไม่ผิดหวังตอนกลับไป
อ๋อโอเคนะครับแล้วจริงๆมาถึงที่นี่เราควรจะต้องกินอะไร
แนะนำคุณเอิร์ธนะครับชุดน้ำพริกอุ๊บรสชาติจัดจ้านนะครับทานกับไส้อั่วก็จะเข้ากันได้ดีนะครับ
ต้องไขข้อข้องใจก่อนอุ๊บมันคืออะไรครับ
ปุ๊บหมายถึงว่าเรามาเคี่ยวกับให้ไฟอ่อนๆนะฮะให้เข้าด้วยกันนะครับน้ำพริกอุ๊บของผมในชุดของผมจะมีผักลวกนะครับแล้วก็ไข่ต้มแคบหมูแล้วก็ไส้อั่วแต่ไส้อั่วนี้เป็นของทางร้านที่ประยุกต์ขึ้นมาเองนะครับผมจะประยุกต์มาจากไส้กรอกอีสานนะครับแต่รสชาตินี้จะเป็นรสชาติของไส้อั่วนะครับ
อือหือ
คุณแล้วลองชิมนะมันจะนิ่มนะครับ
มันไม่แข็งมันไม่กระด้าง
ถูกต้องครับ
กินเหมือนกินไส้กรอกอีสานแต่ว่ารสชาติออกมาเป็นไส้อั่ว
ครับผม น้ำพริกอุ๊บนี้สามารถจะกินกับผักลวกนะฮะเพราะว่าเราเคี่ยวซะจนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ
รสชาติดีมากจะบอกว่าเป็นเหมือนน้ำพริกอ่องก็ไม่เชิงนะผมชอบกินน้ำพริกอ่องมากแต่นี้ก็มันไม่ใช่เนาะ
แต่มันก็คล้ายกันตรงที่ว่าเราใส่มะเขือเทศเพื่อให้รสชาติมันออกมาเปรี้ยวนะครับผมแต่ไม่ใส่น้ำตาลนะฮะ
แล้วก็มีความนัวของถั่วเน่า
ถูกต้องครับผมถั่วเน่าครับผมถั่วเน่านี้เราจะมาตำเป็นผงถั่วเน่า
ใช่ไหม ครับผมนะครับมาที่นี่นอกจากกินน้ำพริกอุ๊บแล้วควรจะสั่งอะไรอีกบ้าง
ผัดชาปลาคังคือเป็นปลาแม่น้ำปายนะฮะออกรสชาติจัดจ้านหน่อยนะครับ
กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากเลยครับผม
ได้สมุนไพรล้วนๆเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผมนะครับถัดไปนะครับพี่กบ
ต่อไปเป็นต้มยำปลาน้ำปายนะครับวันนี้เราได้มาเป็นปลาคังนะครับแต่รสชาติก็เข้มข้นเหมือนกันครับ
เป็นหนึ่งร้านที่มีอาหารหลากหลายครับมาแม่ฮ่องสอนควรจะต้องแวะมานะครับที่สำคัญพี่กบมีสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยใช่ไหมครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าที่มาจากรายการคาราวานสำราญใจกดไลค์กดแชร์เพจรายการเพจร้านอาหารสายน้ำปายลดค่าอาหาร 10% ส่วนลูกค้าที่ชำระด้วย QR Code ของธนาคารกรุงเทพลดค่าอาหารให้ 5% จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ